ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA มีเมนูเครื่องดื่มอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำมอคค่าภูเขากันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่กาแฟผงสำเร็จรูปลงในโถปั่น ตามด้วยผลิตภัณฑ์นมผง เอ็ม เอ็ม ดี แปดพัน นมข้นหวาน วิปปิ้งครีม และน้ำแข็งบดละเอียด ปั่นจนส่วนผสมทั้งหมดเนียนละเอียด เทใส่แก้วเสิร์ฟประมาณครึ่งแก้ว เตรียมเอาไว้ ขั้นตอนต่อไป ใส่เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์ซึ่งนอกจากจะนำมาทำเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถนำไปทำขนมอร่อยๆได้อีกด้วยนะคะ ตามด้วยผลิตภัณฑ์นมผง เอ็ม เอ็ม ดี แปดพัน วิปปิ้งครีม และน้ำแข็งบดละเอียด ปั่นจนส่วนผสมเนียนละเอียด เทลงไปประมาณ สามส่วนสี่ ของแก้ว ตามด้วยวิปปิ้งครีม และโรยด้านบนด้วยเครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์ติดบ้านไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ